ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชาสีดาชาแนลนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนพบพ้อกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาพาพี่พาน้องและเพื่อนๆมากินข้าวจ้า Schatzi, was essen wir, Schatzi?
Wir haben, du hast für mich Kabeljau
อืม
gebraten in der Pfanne.
Ja.
Wir haben einen gemischten Salat
Ja.
und für dich musst du besser sagen. <laughs>
Ja. <laughs> พ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะปลาเนาะจ้ะเนาะคาเบอร์เรียวยานา เมอสิคาเบอร์เรียวปลาทอดเนาะจ้ะเนาะยายสีดาทอดปลาซื้อว่าคาเบอร์เรียวให้พ่อใหญ่แล้วก็มีสลัดจ้าเนาะจ้ะเนาะสลัดพ่อใหญ่เฮ็ดเองจ้ะอันนี้พ่อใหญ่ก็เฮ็ดให้ยายสีดาไว้สกินกับขนมจีนจ้ะนี่จ้ะขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องตีนไก่จ้าโอ้ยลูกชิ้นพร้อมเนาะจ้ะเนาะ
Ja, richtig, richtig. Mhm. Mhm.
เครื่องแน่นๆแซ่บๆกันเลยจ้ะแต่ว่าก่อนสิไปรับชมคลิปของเฮาโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้ะมาจ้าแซ่บๆนำกันจ้า Schatzi
<laughs>
วีเมอโพ
Prost, Prost.
ส
Düm,
<laughs> ดื่ม
düm.
กินน้ำสักก่อนจ้า
กินอร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ Guten Appetit
Guten Appetit.
จวดกันเลยจ้าพ่อใหญ่มิชากับยายสีดาหิวข้าวแล้วจ้า มาเด้อจ้า
Okay, probieren, ne?
สุผู้สุคนจ้าสุผู้สุคนมาเด้อทุกทุกคนทุกทุกท่าน อร่อยไหมชัด
Mm, lecker.
อืมพุ่นละจ้าโอ้ย ขนมเส้นเฮ็ดใหม่ๆจ้าควนหุยหุยปะโทปะโทจานใหญ่จานเตเป็นตาแซ่บตีนไก่กับต้มเปียดีดีจ้ะตีนไก่ก็ดีซิมก่อนนัวปลาร้าจ้ะนัวปลาร้าคำใหญ่ๆอือฮึ
Fisch hast du sehr lecker gemacht.
Danke.
Sehr lecker.
Danke.
Wie immer.
Danke schön. พ่อใหญ่ว่ายายสีดาเฮ็ดปลาทอดแซ่บจ้ะ
Hm? <laughs>
ขนมเส้น ขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องตีนไก่ลูกชิ้นนะจ๊ะเนาะโอ้ยแซ่บหลายจ้ะปลาร้านัวๆจ้ะเส้นขนมจีนนี่ก็เป็นขนมจีนแห้งจ้ะเหนียวนุ่มจ้ะแซ่บลูกชิ้นสกอน กินไหมคะ อันนี้กินไหม
Mhm.
ไม่กิน
Für dich, danke.
ตัวยังไม่กินน้ำ
กินไหม
ไม่กินค่ะ อันนี้อาหารไทยอีสานบ้านเขา นี่อาหารฝรั่ง มักไผ่มักมันกินนำกันเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะ สดน้ำ ลูกกิน เขากินหมูจ้ะแซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
Hm.
แต่ว่ายายสีดาบ่ได้เฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะซื้อเพิ่นมาจ้ะโลละ13 ออยโลจ้ะ ลุงกินผักให้พ่อใหญ่
<laughs> Lange nicht gegessen, Fisch. So, den hier. Lecker.
เนี่ย บ่ได้เฮ็ดคลิป กินโดนแล้วจ้า มื้อนี้ก็โอ้ย มาเฮ็ดคลิปขนมจีนทักทายพี่ทักนายท้ายน้องเนาะจ้ะเนาะ กินขนมจีนแซ่บๆน้ำกันจ้า ชัดคายนะเทเลโฟนอีกแล้ว
Mhm. Wo hier?
นั่งเผชิญ
Bitte, bitte.
โอ้ยแซ่บ แซ่บไหมจ๊ะ
Ja? Sehr,
แซ่บ
sehr, sehr bleit. Richtig?
<laughs> เนี่ยลิก ติกซุปเปอร์
Sehr bleit.
Mm.
ตีนไก่ต้มโดนจ้ะ
Ich möchte demnächst nochmal
ร่อนดีขนาด
beim Einkaufen, weißt du, nochmal demnächst kleine Flasche Wein kaufen.
อื
Kleine, nicht große.
ม อือฮึโอเค
Mit Fisch, weißt du, lecker.
เนี่ย
Mhm. Demnächst.
อืม
Mhm.
พ่อใหญ่ว่ารอบหน้ากินปลาแล้วต้องมีไวน์พร้อมพอดีแล้ววะขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะเนาะแห่นตีนไก่มันจังค่อยแซ่บจ้ะไงแซ่บๆ <laughs> ลืมบอกไปนะจ๊ะเนาะตอนนี้อยู่เยอรมันเวลา บ่าย 2:35 น.จ้าเป็นข้าวเที่ยงเฮาสองคนนะจ๊ะเนาะเช้านี้ยายสีดาก็ไปทงนาจ้ะแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอทงนานะจ๊ะเนาะกลับมาเฮ็ดแนวกินแล้วก็ได้มากินข้าวประมาณ บ่าย 2 โมงกว่าพอดี มื้อนี้ก็มีแดดอยู่จ้ะก็หากบ่ซ้ำแฮงพอปานใดแดดแน่บดแน่ไออุ่นสมันสิกาดเนาะชัดห้อยเถอะ
Mhm.
21 องศาจ้ะสำหรับมื้อนี้21 องศา
Mhm.
สำหรับวันนี้
Machen. Guck nochmal. ใช่
อืม
ใช่
อือหือ
Richtig.
อืม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะคำใหญ่ๆจ้ะอือหือเว้าเรื่องขนมเส้นนะจ้ะยายสีดามากมักบ่ว่าสิกินกับน้ำยาบ่ว่าสิกินกับตำส้มบ่ว่าสิตำซั่วตำมั่วแซ่บเบิดจ้ะ อร่อยไหมคะ
Mhm. อร่อย
อร่อย Sehr hungrig นะชัก
Ja, aber auch viel Appetit. Weil lange nicht gegessen und sehr, sehr lecker. Sehr, sehr lecker.
นะ
Ah, sehr bleib.
<laughs> พ่อใหญ่
Mag Leute.
พ่อใหญ่แล้วบ่ได้กินโลนแล้วแซ่บปลาอยากกินบ่ปากบ่เว้า
Und nicht fett, ne?
อืม
Nicht fett. Und gesund und ja, alles passt.
อืม อืมฟินหลายจ้ะได้ดูดตีนไก่
<laughs>
กินหมดไหม
Kein Mhm.
ฮะ
กินหมด
กินหมด
กินหมดครับ กินหมดครับ
<laughs> ปลาสองตอนบอกไง
Aber viel.
<laughs> อืม
Aber eine manchmal zu wenig, ne?
อืม พ่อใหญ่ว่าหลายแต่ว่าก็กินเบิดจ้ะถ้าตอนเดียวก็น้อยโพด
Mhm.
<laughs>
Weißt du, wenn man ein Stück kauft, ein bisschen wenig.
Ja.
Und jetzt fertig, weißt du, jetzt gut.
อืม
Passt für heute.
นะ
Fertig.
ตอนเดียวก็บ่อิ่มนะจ๊ะเนาะหน่อยโพดพ่อใหญ่ว่าสองตอนกันหลายไปน้อยนึงแต่ว่าก็กินเบิดจ้าแล้วว่า <laughs> อืม หมายถึงกินเบิดเกี้ยงมิลิน เหลือตอนค่าสามตอน แซ่บ พ่อใหญ่ก็เกี้ยงบินลิน ยังสลัดน้อยนึงจ้ะไว้กินแมลง ของยายสีดากับ ขนมจีนน้ำยากับเกี้ยงมินลินแต่ว่าเฮ็ดหม้อบักใหญ่จ้ะกินได้อีก มื้ออื่นผลละจ้ะ จ้าสำหรับวิดีโอนี้เนาะจ้ะเนาะยายสีดากับพ่อยายมิจ้าก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆสู้ผู้สู้คนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้ะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิดีโอนี้จ้าก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้า พบกันวิดีโอหน้าจ้าสบายดีสู้ผู้สู้คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
Tschüss, bis zum nächsten Mal.
Bis zum nächsten Mal.
Bye bye.
Tschüss.
Tschüss.
<laughs>